มีไปลอยกระทง ไม่ลอยกระทงนะโอ้ยจะไม่ได้ลอยมาหลายปีมากแล้วตอนนี้ ดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนฮะ เสียงได้ยินปะ ชินเจ้าอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวอย่าทำแปลกๆกลัว กระทงวันนี้ไม่ได้มาอ่านหนังสือโอ้โหหนู ขอโทษนะครับอีกแป๊บนึงจะ30แล้วล่ะใจเย็นๆนะน่าจะเรียนจบไปสักพักแล้วฮะ นี่ วันนี้ ในที่สุดฉันก็มีของขึ้นมาไลฟ์ด้วยแล้วเป็นไงล่ะ นี่พลิกด้าน นี่ TikTok I love TikTok I love TikTok I love TikTok เป็นไงรอบนี้มีของละพี่จะบอกว่าผมไม่มีของไม่ได้นะปักตะกร้าจ้ะ ที่ซื้อมายังใช้ไม่หมดเลยเอาก็มันมีบางคนที่อาจจะเพิ่งเข้ามาในไลฟ์แล้วยังไม่เคยซื้อไงฮะ จริงไหมล่ะน้ำหงน้ำหอมมาน้ำหงน้ำหอมมาหนู พี่ดาราทำอะไรครับวันนี้พี่ดาราก็มาไลฟ์คุยด้วยแล้วก็ถ้าเกิดใครอยาก F น้ำหอมก็ซื้อได้ใช่ เสียวผู้สาวหวานนี่ หวานเหมือนน้ำผึ้งเดือนห้าแหวนสวยนะ ขอบคุณครับ กินไหนดีกินสีชมพูเลยตอนเนี้ย อินเทนมากให้ความรู้สึกนุ่ม ลึก ออกเปรี้ยวหน่อย คือราสเบอร์รี่เลยล่ะ ดมไปดมมาเริ่มหอมละ คือทะลุกล่องอะคิดดูดิออกเปรี้ยวออกแบบ so fruity อะ ใช้แล้ว กลิ่นสบู่หายอะ เปรี้ยว หอม ดอกไม้ F เปรี้ยว นึกว่าแฟนเพื่อนหนูโอ้โหอายุห่างกันตั้งเยอะ ไม่จะ30แล้วนะ คือหอมทะลุมือเลยถ้าเกิดใครซื้ออะเอาจริงไหม เคซี่อะ กินแบบจะเคซี่ละ ทุกคนฟังเสียง เสียงแบบ ออกมาเป็นดนตรีแบบ harmonic อะ ค่อนข้างจะคลาสสิกเลยล่ะ อันนี้แค่ฟังเสียงจากกล่องนะยังไม่ได้กลิ่นเลย คือรู้เลยว่ากลิ่นจะประมาณนี้อะไรเงี้ย เล่นใหญ่เท่าฟ้า <laughs> อันนี้มันจะมีความติดเปรี้ยวด้วยเพราะว่ามันมีลูกแพรครับทุกคน ก็จะแบบ สดชื่นอ่ะใช่ ต้อง อะไรนะสีไหนกินได้ไม่แม่หนูนี่ไข่น้ำหอมนะเนี่ยโทษที แกหล่อขึ้นมาหน้าเหมือนเดิมนะอู้ไปเลย แล้วคนละครึ่งไม่ได้เตง อ่ะ แล้วก็เอ้ยขาดสีฟ้า เท่ รักชูมา feel แบบติด glam อะ feel เดินเอมาซี่ แล้วก็โผล่ไปที่ปารีสเลยอะ อันเนี้ย ไม่มีกลิ่นผู้ชายกินแฟกเลยตรงนี้ฮะเพราะว่ามีแต่กลิ่น คนหน้าตาดีคนน่ารักคนน่าหวานใช่ คิดถึงอะไรคิดถึงเหมือนกันฮะ สูตรหล่อไหมฮะ ใช่ เหมือนตบ cushion ไหมอาจจะยังพี่ดารามาขายโดยเฉพาะแจ้มแกหายอะ filter TikTok พี่หมอสวัสดีครับเสียงเซียมซีแต่ว่าอุ้ยซื้อเป็นเซตได้นะซื้อเป็นเซตยังเหลืออยู่เราลองเข้าไปดูตะกร้าก่อนเราลองเข้าไปดูตะกร้าก่อนขอนี่อุ้ยคนซื้อหลายคนเลยขอบคุณมากฮะ จะรีบจัดส่งนะฮะ มิกจิวชอบกลิ่นไหนไม่ชอบทุกกลิ่นเลยตอนเนี้ยคือจริงๆเราใช้3กลิ่นพร้อมกันได้นะคือมันจะไล่เป็นโน้ต โดเรมี โดแรกก็จะมีเอาวิความเข้มความรักชู นี่ เลจะมีความหวานตรงกลางกลิ่นหนักๆหนักแบบหอมโอเคแบบดมได้ไม่เบื่อดมได้เหมือนคบแฟนมาแล้ว20 ปีแต่ก็ยังแบบยังรักเหมือนเดิมอะไรเงี้ยยังแบบหุยที่รักทำไมเธอน่ารักจัง นี่อันนี้อยู่อย่างขายอยู่อย่างอยู่แล้วใช่อันไหนแล้วจะมีแฟนใช้3อันมีแฟนเลยไม่เชื่อซื้อแล้วลองไปใช้ดูและสุดท้ายจะเป็นกลิ่น เฟชชี่เราเฟชชี่ดีที่สุดเราไม่หยุดเราไม่หยุดพักผ่อน จะให้ความแบบความสดชื่นเหมือนแบบเฮ้ยเดินมาไอ้นั่นมันอุ้ย เหมือนแบบเกิดพรุ่งนี้แล้วโตเลยอ่ะ เกิดแล้วโตเลยอ่ะเอ้ยไม่ดิเด็กเอาใหม่ <laughs> เกิดสมมติทาวันนี้ให้เด็ก3 ขวบทาอีกวันหนึ่งเป็นสาวสะพรั่งอายุ20นี่ story เก๋ขอบคุณมากฮะแล้วพี่มีแฟนแล้วเหรอคะพี่ยังไม่มีอะดิ แต่ว่าพี่ใช้แต่คนจีบพี่ตึมเลยล่ะ <laughs> ทุกคนสบายดีไหมครับ สบายดีไหมพี่ชอบคนรวยจริงปะ <laughs> พี่จะไม่ได้ชอบคนรวยก็ได้นะ อย่าดิ27แล้วพี่น่าจะมีแฟนโอ้แม่พี่ล่าสุดบอกว่า30ค่อยมี พี่ล็อกมงพี่หมอชอบกินไหน ชอบกิน แฟก ใช่ฮะวันนี้ยางแตกเรียงโอ้โหสาวใช่คนเนี้ย ได้เจอพี่เอิร์ธบ้างไหมไม่ได้เจอแต่พรุ่งนี้เจอแล้วเนี่ย อุ้ยพรุ่งนี้มีงานเลยจะบอกให้ พี่เป็นหมอเหรอคะพี่ดูไม่เหมือนหมอแล้วลูก ชอบแกได้ปะเฮ้ยชอบดิจีบหน่อย ชมพูหอมไหมหอมมากนะจริงๆแล้วชมพูผู้หญิงชอบมากแล้วก็หลายๆคนเขาบอกว่าหอมมาก แต่ว่าเราอาจจะติดผู้ชายนิดนึงเราก็เลยชอบสีฟ้า กุหลาบหมดเลยก็จะมีกลิ่นกุหลาบหอมหมดเลยใช่แต่จะหอมแบกๆหอมแบกๆหอมคนละแบบอันนี้จะมีความ ถ้ามาแบบอุ้ยผู้หญิงขี้เล่นนะ ไม่ใช่ผู้หญิงเล่นขี้ถึงแม้จะมีสีเหลืองแต่เป็นผู้หญิงขี้เล่นขี้เล่นแบบ เอาแบบเดินมาจักจี้เอวแล้ว <laughs> หัวเราะใส่เราอะไรเงี้ยใช่แปลกๆใช่ครับส่วนสีชมพูเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงแบบสาวหวานเดินสะดุบลมแล้วก็หันมาบอกว่าเราไม่เป็นไรแกโอเคอะไรเงี้ยสาวหวานเรียบร้อยน่ารักอย่างงี้ใช่แล้วก็ <laughs> สีฟ้าก็จะเป็นแบบ feel แบบสาวสาวซึนนิดนึงแบบว่าเฮ้ย ชอบด้วย จีบอะอย่างงี้ประมาณนี้ใช่เราเป็นสาวแบบไหนล่ะ น้องแก่เบา <laughs> เราเหมือนเราด้วยก็เนี่ยนี่ขายของขายของขายของไม่ได้ขายขำครับ นี่ขายอู้ขายน่ารักเลยล่ะทุกวันนี้ขายหล่อด้วยล่ะไม่เคยขายขำด้วย ขออีกรอบได้ไหมอาจจะยังจำบทไม่ได้ ใช่ฮะ ระหว่างสีเหลืองอะไรนะ ขายแบบพี่ดาราเวอร์ขายทุกอย่างยกเว้นขายขำ คือทุกคนพูดว่าขายขำไม่เคยขายอย่างอื่น ซื้อให้ผู้ชายอุ้ยโอ้โหซื้อให้ผู้ชายผู้ชายชอบเลยล่ะโอ้โห ผู้ชายแบบ อ่ะถ้าผู้ชายเป็นว่าซื้ออันนี้ให้ผู้ชาย เพราะว่าคืออันต้องบอกนะไม่ใช่น้ำหอมนะทุกคนมันคือน้ำหอมแต่เป็น balm น้ำหอมเป็นน้ำหอม stick เป็นแบบเอาใช้เวลาบริเวณนี้บริเวณนี้ตรงนี้ตรงนี้ คือเขาว่าจะช่วยสมมติว่าเรามีน้ำหอมกันอยู่แล้วใช่ปะแต่ว่าเอาใหม่หนึ่งสองสามคือทุกคนมีน้ำหอมกันอยู่แล้วใช่ไหมครับสิ่งนี้จะเป็นตัวที่เวลาเราใช้ balm อะความพิเศษของ balm คือช่วยสมมติละอองน้ำหอมมันแบบกระจายเราฉีดมาปุ้ง อันเนี้ย ให้ feel ละอองน้ำหอมเนี่ยเหมือนหนู โอ้โหเหมือนคนสาดหนูมาอ๋อไม่ใช่เหมือนแมงวันเหมือนแมงวันบินมาเป็นฝูง อันเนี้ยเป็นกาวกาวติดแมงวันแบบปึ๊บไปทำให้น้ำหอมของเราอยู่ยาวนานขึ้น อืมใช่ แต่ว่ามันใช้ได้สามอันเลยนะจริงๆแล้วว่าใช้ด้วยสามอันโอ้กลิ่นผสมกันละมุนเลยล่ะทำไมรีบพูดเยอะจังแมลงวันมันตอม <laughs> แต่ละอย่าง <laughs> ใช่ ถ้าผู้ชาย มีน้ำสีนี้ใช่ แต่ถ้าผู้หญิงอ่ะพี่จริงอ่ะผู้หญิงใช้ทั้งสามสีนะแต่ผู้ชายมีว่าน่าจะเหมาะกับอุ้ยไม่อันนี้ก็เหมาะใช่ ถ้าผู้ชายอ่ะเหมาะกับสองอันนี้ แต่ถ้าผู้หญิงเนี่ย เหมาะกับสองอันนี้ แต่ว่าจริงๆทั้งสามอันเป็นยูนิเซ็กหมดเลย ครับผม อย่างสีเหลือง yellow สีชมพู pink เฮ้ ไม่ตลกด้วย ใช่ วันนี้มีของ I love TikTok I love TikTok วันนี้มีของนะ วันนี้มีของครั้งแรก รอบที่แล้วผมไลฟ์ไปใช่ไหมรอบที่แล้วอยู่บนรถยก เธอ ขายหมดแล้วอะ ยังไม่ได้ค่ารอเลย <laughs> เออไม่เป็นไร แต่วันนี้มาคุยด้วยแหละ แล้วก็ปักตะกร้าไปด้วยเผื่อมีใครอยากได้ ใช่ครับ ให้เธอวันนั้นปวดหัวมากจริงวันนั้นปวดหัวมากเว้ยวันนี้คือรถยกอะแล้วฉันไลฟ์ TikTok อะแล้ว TikTok จะแบนฉันเพราะว่าเขาหาว่าฉันขับรถไปด้วยไลฟ์ไปด้วย พี่ผมไม่ได้ขับ เออรถผมโดนยก แล้วก็น่าจะไม่ทำต่อแล้วเขามาทำหมายถึงว่าขายของเดี๋ยวทำขายมาอีกแต่ว่าอาจจะไอ AI มันจับภาพใช่มันเก่งเนาะเก่งแต่กับกูเนี่ยแหละใช่ครับแต่ว่าไอกระเป๋าเนี่ยครับน่าจะไม่ทำเซตเดิมออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่ละใช่ครับ แม่รอรูปแต่งงานน้องอ้ายเหรอครับรอต่อไปครับผมจะเอาให้ตอนที่ทุกคนตอนที่น้อง Dream on แล้วนะครับผมหล่อมากพี่เป็นดาราหรือเปล่าใช่ใช่อะไรพี่เป็นหมอ ครับผม ลงคลิปที่บอกว่าเอาจริงๆนะทุกคนคือผมเนี่ยอยากเป็น TikToker มากคือพยายามมาหลายปีแล้วล่ะคือตั้งแต่แอป TikTok มันมีอะเอาจริงๆว่าโอ้โหพยายามมากไม่ใช่ย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆได้คือผมพยายามเป็น TikToker มากแต่ด้วย taste ด้วยอะไรแล้วเนี่ยเป็นคนที่ไม่สามารถตัดต่อคลิปได้ เป็นคนทำคลิปไม่เป็นเป็นคนเต้นไม่เป็นเป็นคนไม่มีจังหวะ และเป็นคนทำอะไรไม่เป็นเลยในเรื่องการถ่ายรูปเพราะทุกวันนี้จะหยิบกล้องมาถ่ายรูปยังคิดไม่ใช่ยังแบบ ต้องพยายามแบบฝืนตัวเองที่จะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปหรือมานั่งไลฟ์อะไรเงี้ย แต่ก็พยายามเพราะว่าแฟนคลับผมหายไปไหนละ <laughs> ตลกก็พอ คือผมรู้สึกผมเป็นคนพูดเก่งนะจริงๆแล้วเนี่ยแต่ว่า ผมอาจไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ way มั้งอย่างเงี้ย แต่ชอบดูคลิปแกมากขอบคุณครับ จีบครับเป็นแม่ได้ไหมจะเป็นไรแล้วเตงถ้าจีบขนาดนี้แล้ว ไปเล่นบอลเกมมาสนุกมาก หายใจทำไมเฮ้ยผมก็หายใจตลอดนะพูดย่อยมากพูดย่อยเฮ้ยหนูคนบ้านไหนอะ เราอะชอบผมนะครับชอบเราได้นะตักซื้อของเราด้วยดิ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวมิกจะทำเสื้อผ้ามาขายนะครับในแบรนด์สนุชิบุชินะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะตอนนั้นเพิ่งคุยกับที่ผลิตไปเพิ่งออกแบบเสร็จ บอกไว้เลยเผื่อบอกไว้เลย บอกให้ทุกคนรู้เลยแป๊บนึงนะ ใช่เอออยากทำเป็นแบบว่าแบบขายจริงจังนี่ ใช่แล้วเกิดใครผ่านมาเห็นก็ฝากแบรนด์สนุชิบุชิด้วยนะครับ ก็คือแบรนด์ที่มีของสินค้าตรงนี้เลย ใช่ บอกไปเท่ากับไม่ได้ให้กับเงินให้ทุกคนฝากติดตามถ้าเกิดเธออยากได้เธอก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้ขายราคาโดดอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วเพราะว่าเราขายราคามาตรฐานของเสื้อผ้าอะไรเงี้ยอยากให้มีแฟนฮะอยากให้มีแฟนขอบคุณครับใส่อยู่ดีมากจริงใช่ใช่ด้วย แต่ว่าตอนเลือกทำก็เลือกทำผ้าที่มันดีที่สุดอะ กำไรอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะเน้นปริมาณเอามีคนละครึ่ง ขอสตองแน่นๆน้องหมูเออ ก็แน่นมากเลยยังไม่หมดเลยเนี่ย ขอไลน์เจชี่อุ้ยอุ้ยทุกคนเจชี่ไปอยู่ลำปางนะหรือบอก ใช่ชีไปอยู่กับคุณป้าฮะ แล้วซิลทำต่อไหมไม่ครับซิล rebrand เป็นสนุชิบุชิแล้วฮะจริงๆก็ชอบชื่อซิลนะแต่ซิลมันจะเขียนว่ามิกซ์ไปหน่อยนะเซ่เมาพาคินหน่อยโอ้โหไม่เมาหรอกไอ้มาร์กอะ ปล่อยให้หน้าที่ขี้เมาเป็นของมันไปเถอะมันขี้เมาไงชอบพูดชอบโอ้โหไลฟ์ต้องแวะมาคนนู้นคนนี้โอ้โหเป็นคนยังไงอะล่าสุดมันบอกว่าผมปากจัดมากแล้วบอกว่าอย่าบอกผมว่าอย่าไปพูดจาไม่ดีมึงค่ะเป็นคนพูดกูเนี่ยไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำเดียว แต่ไม่เป็นไรเพื่อนแค่น่ารัก รักนะเพื่อน ไหนว่าไม่เมาก็มันเมาผมก่อนนะผมไม่เคยเมาใครเลยนะเวลาไลฟ์ปะจริงปะ เอ๊ะอึ้งไปลำปางนี่ขนาดไม่โอ้ก็มันเมาผมก่อนนะโอ้โหทุกคนต้องเห็นนะเว้ยคลิปทวิตเตอร์ที่เขาเอาไปลงอ่ะเวลาอีมาร์คเมาผมอ่ะโอ้โหอีนี้นี่คือกูติดเทรนแล้วอ่ะ ไม่เมาไม่เมาเมาคนน่ารักฮะ คุยทำของกระเหม็นใส่อุ้ยพี่แรงเกินใจเย็นดิกระเหม็นคืออะไรอุ้ย ว่าผมอ่านนะไม่มีอะไรผม พูดเหนื่อยฟังหน่อย แรงมาก คิดถึงคิดถึงเหมือนกันฮะเทน ไปลอยกระทงไม่ได้ไปลอยเลยอะ OnlyFans OnlyFans ใกล้ on แล้วฮะ ใช่ เป็นดวง เอ้ยล่าสุดมิกไปเชียงใหม่มาแล้วมิกก็ไปอันนี้ด้วยไปเอาอันนี้มาใช่ ใช่ไหม ใกล้แค่ไหนใกล้แล้วแหละแต่ไม่รู้ว่าเขาจะประกาศไปยังไปม่อนเกวียนมาใช่ครับช่วงนี้ไม่ไปตีเทนนิสแล้ว เพิ่งกลับมาจากกวางโจวด้วยไปดูโรงงานด้วยนี่นั่นอะไรเงี้ย ทำน้ำหอมเพียวๆกลิ่นถ้าทาเพียวๆกลิ่นจะติดทนไหมติดทนคือทุกคนคือน้ำหอมบาล์มมันคือมันติดทนมากนะแต่ว่า น้ำหอมบาล์มเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับเขาเอาไว้สำหรับเวลามีคนมาอยู่ใกล้เราอะแบบต้องแบบกระชั้นนิดนึงแบบกระซิบข้างหูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหรือว่าเราแต่เราจะได้กลิ่นตัวเราเองนะแบบว่าความหอมมันจะอยู่กับเราไปตลอดทั้งวันอะไรเงี้ยมันเหมือนเอาไว้แบบสนองนีดมากกว่ามิกว่า ทำน้ำหอมฉีดๆโหคือตอนแรกจะทำแล้วเหมือนกันแต่ว่าน้ำหอมฉีดๆต้นทุนสูงมากสูงมากแล้วแบบว่า มันขั้นตอนเยอะมากครับจริงๆก็อยากทำนะเพราะมีไปเรียนทำน้ำหอมเลยแหละจริงๆแล้วว่าแต่ว่ารู้สึกว่าเออ balm ก็ใช้ง่ายแล้วก็ผมว่ามันพกง่ายด้วยแหละแบบด้วยไซส์ด้วยอะไรประมาณเนี้ยหนูไม่ชอบน้ำหอมแล้วหนูชอบพี่ได้ไหม มีหาแฟนให้แม่หน่อย <laughs> พี่ <laughs> คนมาดมคอเลยเหรอ เราทำงานเนี่ยเราต้องเจอคนอยู่แล้วมันก็ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องมีคนมาดมคอเราบ้างอยู่แล้วแหละบางทีนะอาจจะชอบหรือไม่ชอบนี่ไงให้ feel แบบว่าเราขึ้น BTS หรือว่าแบบอยู่ในที่แออัดอะไรเงี้ยโอ้โหเขาได้กลิ่นเราก็จะแบบเฮ้ยคนนี้ใครอะอะไรเงี้ยกลิ่นแบบ everyday everyday เลยใช่ใช่ everyday ใช่ใช่ ใช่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  มีคนมาอยู่ที่แออัดหมายความว่าแบบว่ามันมีแบบผู้คนมากมายอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยที่เธอพูดก็มีเหตุผลนะ เดี๋ยวเราลองเป็นเราขอ research นะไม่ใช่กลิ่นไหนไม่ใช่ทั้งสามกลิ่นแหละจริงๆอะไปทำอะไรที่จีนก็ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ไปดูนู่นดูนี่ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าแอบอยากทำธุรกิจอะไรเงี้ยก็ไปหาโรงงานอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อยากได้ของที่มันแบบว่าเรารู้สึกว่าเราใช้แล้วมันดีจริงๆอะไรอย่างงี้แล้วก็ค่อยมาแบบลองดูกันต่ออะไรเงี้ย หมูด้วยก็ดีครับผม ขอบคุณมากครับคือรู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มันเป็น everyday look ของเราจริงๆที่เราใช้ทุกวันจริงๆอะไรเงี้ย ใช่ ดูกันไปแต่ว่าอาจจะไม่ได้รีบมากเราดูทุกคนปัญหาภูมิแพ้ยังอยู่เนี่ยรู้สึกว่าจมูกตันแล้วเหมือนกัน เก็บตังค์รอโอ้ยขอบคุณมากครับ ไม่ต้องเก็บตังค์ขนาดนั้นก็ได้จะลองใช้ก่อนดีกว่าดีซื้อต่อนะ สู้ๆครับขอแบบโหทุกคนมันจะเยอะนะทำไม่ทันหรอกนะ ใช้แล้วน่ารักอยู่แล้วเฮ้ยจริงๆเธอไม่ต้องใช้เธอก็น่ารัก แต่ว่าใช้จะน่ารักมากขึ้นเข้าเสื้อมากขอบคุณครับ ได้ทุกคนเดี๋ยวรอดูสนุชิบุชิสนุชิบุชิจะออกคอลเลคชันแรกแล้วล่ะ แถมแมวได้ไหมผมเป็นแมวให้พี่ได้ปะของพี่เองเหรอคะใช่ครับผม มานาลาเลยขอบคุณครับ ไม่มีใครดมพี่ก็จะดม ขอบคุณมาก วันไหนใกล้ออกยังเลยครับเพิ่งแบบ process แรกเลยผมเพิ่งนั่งทำเมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อคืนเสร็จตี 4:30อ่ะ พี่ใช้อะไรหน้าเนียนจังเดี๋ยวบอกเคล็ดลับแต่อาจจะยังตอนนี้ หอมแบบเซ็กซี่ เซ็กซี่แบบ เดินมานึกว่าบิยอนเซ่ เลดี้กาก้า แคทตี้เบอรี่ เออเอาดิ ใช้น้ำหอมอะไรไม่จริงก็ใช้หลายแบรนด์นะแต่ช่วงนี้มิกติดอันนี้Another 13 ใช่แต่ว่ามิกเป็นคนใช้น้ำหอมเยอะอยู่แล้วแบบน้ำหอมเต็ม shelf อยู่แล้ว เก่า <laughs> อุ้ยไม่แก่นะสามสมยังอยู่เหมือนเดิมฮะ เป็นแมวใช้สีไหนใช้สามอันผสมกันเลยได้มีซิวเลย เธอน่าใสมากขอบคุณครับผมเป็นคนดูหมายความว่าถ้าเป็นแบบว่าทุกคนติดตามผมจะรู้ว่าผมเป็นคน take care เรื่อง skin มาก ใช่ ทำได้แค่ไหนซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ไหม ฮาโลวีนเลิศมากขอบคุณมากครับโอ้เธอฮาโลวีนน่ะ ฉันกับพี่เอิร์ธอะ ลงทุนกันเยอะมาก โอ้โห คือเสียหายเยอะอะ แต่ทำเอาสนุกเลยล่ะรอบล่าสุดอะเออ โอ้โหแสนอาจจะไม่ถึงแต่ก็จุกจุกเลยล่ะ กี่ชั่วโมงจึงโอ้โหมันจึ้งตั้งแต่ตอนแต่งแล้วมันนานมากเพราะว่ามันเอฟเฟกต์เนาะซึ่งมันก็ไม่เคยแต่งเอฟเฟกต์ขนาดนี้เหมือนกันนะแต่ชอบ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 พี่เกิด2541ครับพ่อค้าขายอะไรขายน้ำหอมครับน้ำหอมบามน้ำหอม รอดูมีรูปอีกไหมไม่มีแล้วหมดแล้วลงไปหมดแล้วเพราะไม่หมายความว่ามันคือเหมือนว่าเราวาง storyline กันไปแล้วจะมีกี่รูป1 2 3 4 5 6ประมาณเนี้ยเออก็เลยแบบพอได้ปึ้งจบเราไม่เพื่อละเพราะขั้นตอนการแต่งมันนานมากทุกคนปีหน้าจะมีซีรีส์ไหมบอกไม่ได้หรอกนะ ให้ไปลุ้นเอาครับ ในงาน GMMTV 2027 ใช่ปะ207ปะหรือ26เอ้ยปีนี้เป็นอะไร25เอ้ยไม่ปีนี้26บอกไม่ได้อ้าวปีนี้2025หรือ26อ่ะหรือปีนี้27ไม่ไม่ไม่ไองานที่มันจะต้องบอกไปล่วงหน้าปีหนึ่งอ๋อปีนี้25อ๋อเออ GMMTV 2026 sorry ได้ไหม sorry ได้ไหมล่ะ ทุกคนแต่อ๋อแต่ไม่เห็นมีคนทวิตว่าคุณวันเพ็ญนะไม่มีนะไม่ได้คุณวันเพ็ญนะหนูไม่ใช่ไม่ใช่นะใครไม่รู้ไปเขียนในวิกิยังไม่ได้ประกาศวันแถลงใช่ครับ <laughs> ใช่วิชดีนะไม่ได้หลุดอะไรออกไป ไม่รู้เหมือนกันหล่อมากครับคุณครับอยากไม่อยากอยากดูพี่เป็นพระเอก10เรื่องไปเลยโอ้โหถ้าพี่เป็น10เรื่องพี่จะไม่น่าจะได้นอนแล้วลูกเอ้ยเล่นเรื่องเดียวพี่จะตายทุกวันเนี่ยซื้ออะไรแถมพ่อค้าครับ ซื้อใจ พี่เรียนมายังพี่ไม่รู้ไม่บอกไม่มีไม่บอกหรอกนะอยากเห็นบนเจ้าชู้ Only Friends Dream On ครับ โอ้โห เปิดมา EP แรกก็โคตรจัด spoil ไม่ได้ spoil เลยไม่ได้ spoil เลยสักคำแปลกๆ I'm Thai me too but you have to leave นะ อ่านไม่ทันอะเอาจริงๆเมื่อไหร่จะได้ดูครับไม่บอกไม่รู้ อุ้ยเออมาฮาคิตาขอใจสู้ๆนะครับตื่นเต้นอยากดูมากขอบคุณครับ เฮ้ย มีแผนเอาชุดฝากน้องแมวไหมมีจ้าโหยยังไม่ได้วีนยังไม่ได้วีนใจเย็นนะทุกคน ตามดูเรื่องครับ ขอบคุณมากฮะ พี่ทา <laughs> เออไม่พูดอย่างนั้นนะใช้กินไหนจะได้แฟนจริงใช้กินไหน จะได้แฟนไหมเนี่ย มันอยู่ที่เราล่ะ มันอยู่ที่ดวงตาและ body อยู่ที่charisma อยู่ที่สนงและเสน่ห์อยู่ที่attitude อย่าทำเทียนอีก โอ้โหโหเธอรู้ป่ะตอนที่มีทำละอองหอมขายอะตอนที่มีทำเทียนอะมิกอะมันมีกลิ่นหนึ่งอะมีไม่ได้กำไรเลยมีขาดทุนด้วย แล้วมีอีกสองอันได้กำไร แต่ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ขายแบบว่า คือเราจะทำตอนนั้นอะทำแพงเออทำแพงเลยเพราะว่าไม่ได้ผลิตเยอะด้วย แล้วก็ทำมาแค่แบบขายเอาแบบขายเอา feel อะเออก็คือเหมือนแบบ โอ้โหกำไรแบบน้อยแบบโอ้โหน้อยมากอะทำเอามันใช่ แล้วแบบว่าคือตอนที่ออกของอะทุกคน เออ ละอองหอมมาเศร้าเลย อันนี้ก็ละอองหอมนะตัวเอง แต่ว่าตอนนั้นมันเป็นเทียนหอมแล้วแต่เทียนหอมโอ้โหต้นทุนสูงมาก packaging ยืนหนึ่งขอบคุณครับ เอากำไรหน่อยหนูก็จะพยายามอยู่ในตอนเนี้ย แต่ก็โอ้โหก็ไม่อยากเอาขนาดนั้นนะแบบว่าขายเอาสนุกอ่ะ โคตรจะเลียว เออ เราคนที่มาเป็นแฟน love you นะรีบจะทำคาเฟ่คาเฟ่โอ้คาเฟ่อะหาไม่ได้เลยอะ feel ดาราขายเอาสนุก เออ แล้วเมื่อก่อนเคยทำแบบเสื้อขายใช่ปะเธอแบบว่าแล้วฉันอะคือก็มันไม่ได้กำไรเยอะอยู่แล้วเข้าใจปะแล้วฉันก็ชอบไปทำแบบพวก packaging อะมิกชอบไปทำแบบทำกล่องเพิ่มสั่งกล่องใหม่เพิ่มอะไรเงี้ยแล้วต้นทุนกล่องอะถ้าแบบว่าเราทำอะเราจะไม่สามารถสั่งน้อยได้ใช่ปะต้องสั่งเยอะใช่ปะแล้วคือเราไม่ได้ทำเสื้อมาขายเยอะขนาดนั้นนะเราก็ต้องสั่งเผื่อเพราะว่าอยากได้กล่องอยากได้กล่องลายสวยอะไรเงี้ยแล้วซื้อถุงเขาให้ถุงมาไม่ผมอยากได้ถุงเพิ่ม ผมอยากได้ซองผ้าเพิ่มซื้อไปซื้อไปอยู่นั่น <laughs> เทียนหอมกลิ่นน้ำนมเออไอ้กลิ่นน้ำนมเนี่ยแพงมากใช่ไม่จำได้ไอ้กลิ่นน้ำนมแบบแพงมาก ทำธุรกิจแบบใด <laughs> นั่นน่ะดิ กล่องมีคิวสองใบยังอยู่เลยใช่เก็บกล่องไว้ทุกคนขอบคุณมากครับ ใช่ชอบเหมือนกันโอ้ตอนนั้นสนุกมากเลยอะ ชอบจากไหนไม่สุด Ossan's Love ฉากที่นั่งหน้าหมู่หน้าบ้านกับเฮงแล้วก็คุยเรื่องอดีตกันเนี่ยชอบกินน้ำนมมากใช่มีชอบกินน้ำนมมากกินน้ำนมแพงมากเพราะเป็นออร์แกนิกจำได้เลยอะโคตรแพงคือขายอีราคานั้นอะไม่ได้กำไรด้วยเพราะขาดทุนอันนั้นอะไอ้กินนั้นขาดทุนเลย re product ไหมโอ้โห ต้องถ้าจะ re ก็ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะต้องไปแบบว่าบวกลบใหม่อะเพราะว่าขาดทุนสะบัดเลยตอนนั้น ดีนะแบบว่าตอนนั้นมันขายกระเป๋าด้วยได้กระเป๋ามาช่วยหน่อย หนูหนึ่งนาทีร้อยเรื่องก็พี่ถามกันเยอะเกินอะผมฟังไม่ทันอะผมโอ้โหแล้วผมเป็นคนแบบแพ้เสียงในหัว แต่หมดปีแล้วเป็นไงบ้างโหเศร้าเลยล่ะปีนี้ <laughs> ครับไม่คือครับแต่สัญญาว่าจะมาหาทุกคนเห็นทุกคนในทวิตเตอร์บอกว่าผมหาย แบบเศร้า ไม่หายนะทุกคนยังอยู่เหมือนเดิมครับยังทำงานเหมือนเดิม แค่เขาเรียกว่าอะไรอะรอแบบรอช่วงซีรีส์ on อะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่น ใช่ เรื่องของเรา ใช่ ขอให้สัมภาษณ์งานผ่านนะครับผม ทวิตเตอร์พี่ลงเหมือนไอ้หลุมเลยอุ้ยจริงเหรอ อยากเคยผมมันหล่อ เอ้ยทุกคนผมมี meet ที่โตเกียวด้วยนะถ้าเกิดใครอยากไปเจอกันก็สามารถไปเจอกันที่โตเกียวได้ผมไม่แน่ใจราคาบัตรนะแต่ว่าถ้าเกิดใครมีแผนที่จะไปโตเกียวอยู่แล้วไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็ไปเจอกันได้นะครับผมช่วงวันวาเลนไทน์ ถ้าผมจะไม่ผิดนะมันจะเป็นช่วง period เดือนช่วงวันช่วงใกล้ๆนั้นอะไรอย่างงี้ก็ไปเจอกันได้ครับ เป็นแบบว่า fan meet เดี่ยวด้วยเพิ่งเคยมี fan meet เดี่ยวเหมือนกันตื่นเต้นเหมือนกันนะจริงๆว่าปกติไปทุกครั้งก็จะมีพี่เอิร์ธแบบว่ามันช่วยกันนะเนาะแต่ครั้งนี้แบบมีไปคนเดียวอ่ะ เออใช่13 กุมภาพันธ์ใช่มีจำได้ละ I will support I was ขอบคุณมากครับไปคนเดียว เออ มีมาร์กด้วย เออ ชวนพี่เอิร์ธได้ฮะ เดี๋ยวชวนไป แต่ไม่รู้เขาจะว่างมันนะ ไปพี่เกตใช่เหมือนมีพี่เกตใช่ไหม มีมาร์คแล้วก็มีมิก ไม่ได้เจอเธอนานเลยใช่ อยากเจอเหมือนกันฮะ อยากไปด้วย ถ้าทุกคนไปได้นะ ถ้าแบบทุกคนไม่ได้ไปเที่ยว หรือว่าแบบมีกำลังทรัพย์ มากพออะไรเงี้ย15,000 เยนขอ15,000 เยนคือเท่าไหร่มิกไม่รู้อะ ไปเล่นเกมมาเออสนุกมากเลยนะ คือไม่ค่อยมีโอกาสเล่นไปเล่นบอร์ดเกมแล้ววันนั้นเหมือนแบบแต่จับขู่ได้ไปเล่นกับเขาอะ สนุกมากเพราะเมื่อก่อนอะมีเป็นคนชอบเล่นบอร์ดเกมมาสมัยเข้ามหาลัยอะไรเงี้ย ทำมา200 บาทครับ เชียงใหม่เชียงใหม่ก็ดีตอนนั้นมิกเอาชี่ไปส่งนะโหทุกคนอยากจะให้แบบ วันที่เอาชี่ไปส่งที่ตอนนั้นน่ะคือที่ไปเชียงใหม่ช่วงนั้นคือเอาชี่ไปส่งนะแล้วเอาไปแวะ drop ที่บ้านอะไรเงี้ย แล้วก็ไปนอนบ้านเธอรู้ป่ะแบบว่ากำลังขับรถออกจากกรุงเทพ step แรกนะ เพราะก็ ปกติแล้วอะชี่นั่งรถบ่อยอยู่แล้ว คือขับรถไปอะกำลังจะไปถึงเลยนะเอ้ยกำลังจะออกขับได้สักแป๊บหนึ่งจนถึงน่าจะแถวแถวปทุมมั้ง ทางไปอยุธยาบางปะอินอะคือปกติมิจะใส่แพมเพิร์สให้ชี่ใช่ไหมเธอ ไอชี่เดินไปประตูไปนั่งเบาะหลัง ฉี่ แต่ว่าฉี่ยังไงไม่รู้ทะลุแพมเพิร์ส โอ้โห น้ำเจิงเบาะหลังเจิง หนังเบนซ์เต็มไปด้วยฉี่ชี่ ตั้งแต่ปทุมเริ่มสตาร์ทโอ้โห กรี๊ดอะแทบกรี๊ดแบบ แล้วก็แบบว่าต้องจอดรถอะทุกคนแล้วผมก็ต้องมาเช็ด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 อะโหยที่เริ่มเลยเอาเลยอะ คือยังไม่ทันพ้นอะยังไม่ทันพ้นข้ามภาคอะ หนึ่ง ทุกคนจำไว้นะนี่คือหนึ่ง ขับไปได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงนั่นแหละ ฉี่โลกป่ะเออไม่รู้แต่ตอนนั้นกูโลกเลยแหละ <laughs> คือฉี่แล้วต้องรีบเช็ดอะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวคือมิกอะรถมันเป็นหนังใช่ปะคือตรงเบาะหลังมันเป็นหนังอะ โหขับไปแป๊บหนึ่งเว้ย อีกแป๊บเดียวเท่านั้น ก็รู้สึกแล้วแหละว่าจริงๆก็คือวันนั้นนะออกไปตอนดึกเพราะว่าเข้าใจเพราะรู้สึกว่าถ้าออกไปตอนเช้าอะหมายถึงว่า คือไม่อยากให้ชี่อึในรถเข้าใจปะไม่อยากให้ชี่อึในรถก็เลยอ่ะรอจนแบบชี่อึตอนเย็นก่อนแล้วค่อยขับรถไปเออแล้วขับไปได้แป๊บนึงเธอกลิ่นมาเลย กลิ่นตุตุ กลิ่นมาแบบผสมมัชเมลโล่อะมัชเมลโล่ปิ้งพร้อมกับกลิ่นไม้แล้วก็กลิ่นอม carb ผสมกับโปรตีน you know กลิ่นแบบ ผสมอีโคไลอะคือมีเชื้อแบคทีเรียแน่ๆแหละกลิ่นเนี้ยรู้สึกว่าโอ้โปรโตซัวก็ต้องเข้าแล้วจังหวะเนี้ยมาเลยล่ะมาออกมาเป็นกระตักเลยล่ะ กลิ่นทะลุจอเออใช่กลิ่นทะลุจอกลิ่นแบบ oh my god แต่กูขายน้ำหอมอยู่แต่ว่าวันนั้นเนี่ยทาโอ้ทาละอองหอมข้างหูโอ้โห เนี่ยจังหวะแบบหันไปเงี้ยคือเหม็นอื้อใช่ปะแต่จังหวะหันกลับมาอุ้ยหอมเนี่ยแล้วก็เป็นเนี่ย โอ้โห เห็นไหมน้ำหอมมันเก่ง ไม่พาโวอาจจะยังไม่พาโวไม่พาโวไม่พาโวใช่อ๋ออ่ะไม่ออกมาเป็น projectile ออกมาเป็นแบบมาร์ชเมลโล่กลิ่นไหม้ มีความหนืดอะเห็นแล้ว คือรู้เลยว่าเนี้ยหนืดแน่นอนแหละ มาเลยละกิน โอ้โห ประท้วงอะ คือมีม็อบอะกลิ่นแบบ หูสุดยอดอะละอุอะ โอ้โหมึนเลยอะ หอมเหม็นหอมเหม็นหอมเหม็นอยู่อย่างเงี้ยเป็นไงใช่ ใช่แสดงความรักอื้อเสร็จอุ้ยอื้อเสร็จแล้วแบบ happy เกินวิ่งมากระโดดเกาะแขนพ่อมัน โอ้โห ขามีขี้เหยียบ ลามถึงนี่ โอ้ตายแล้วไอชี่ <sighs> เออใครดูตอนกินข้าวขอโทษที ออกไปเลย <laughs> ออกไปเลยเพราะมันยังไม่จบเพราะมันยังไม่จบ มันยังไม่จบ ทุกคนมันยังไม่จบ มันยังไม่จบกินมันยังไม่อยู่แค่นี้กาจะบู้แล้วมันมาอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน คืออยากบอกไอชี่ว่าหัดใช้ balm บ้าง แต่มันใช้ไม่เป็นอะเนาะไม่มีนิ้ว น่าสงสาร อ่ะใช่แล้วมันมิกก็แบบต้องรีบดึงออกมาใช่ไหมต้องแล้วมิกอะจังหวะนั้นมิกยังจอดไม่ได้เว้ยเพราะว่ามิกอยู่บนทางด่วน หรือทางสักอย่างที่มันแบบจอดแวะไม่ได้อะไรเงี้ยก็ต้องรอสักแป๊บนึงแล้วก็รีบเอาแบบ น้องมัชเมลโล่เหนียวอะน้องมัชเมลโล่สีน้ำตาลอะเอาไปทิ้ง แล้วก็แบบต้องเช็ดด้วยทิชชู่เปียกให้ตัวชี่ แล้วก็ต้องเอาชี่ไว้ในกระเป๋าก่อน แล้วก็ต้องแบบเธอแล้วมันฉันมีกระเป๋าสองอันเบาะคือเบาะหลังอะฉันให้ชี่เลยนะฉันมีเบาะสองเบาะนอนให้มันฉันเอาเบาะไปสองบันสองอันเผื่ออุบิเหตุให้ชี่ถ้าสมมติว่ามันอื้อหรือมันฉี่อะให้มันโดนแค่อันเดียวเลยอันอาจจะรอดอะไรเงี้ยเธอฉันก็อ่ะมันเหยียบมันอื้อใส่ตรงอันแรกใช่ปะฉันก็เอาไปทิ้งแล้วพอเปิดอันแรกขึ้นมาโอ้ขี้อยู่เต็มร่างเลย คือช็อก คือช็อก นึกว่าทุเรียนกวน something like that ต้องรีบหยิบรีบโกยแล้วรีบเอาไปทิ้งแล้วก็เช็ดเช็ดแล้วก็แบบ เฮ้ยกลิ่นมันไม่หายวะเช็ดไอชี่ก็เช็ดแล้วฉีดน้ำหอมก็ฉีดแล้ว แล้วก็แบบเช็ดตรงนั้นหมดแล้ว แปลกๆ แล้วเหมือนแบบมือไปโดนไอ้ ที่นอนอีกอัน เธอมีอีกก้อนหนึ่งตรงนั้น คือสกอร์เนี่ยอะเต็ม10อาจจะไม่ได้มาก แต่จำนวนเนี่ยคือ100เลยล่ะกลิ่นอาจจะ8อะ แต่จำนวนน่ะคือเหมือนไม่ได้ขี้มาก่อนแต่มันขี้ก่อนออกบ้านไง คือขี้อย่างเยอะเลยล่ะไอชี่ก็เลยต้องเก็บไปก็คือวันนั้นอะมันไม่มีที่นอนเลยเพราะว่าสองอันอะคือเปื้อนอึเออเปื้อนอึไอชี่หมดเลยเว้ยแล้วทีเนี้ยมันก็ต้องเก็บต้องเช็ด คือเหนื่อยเลยล่ะ แล้วสักแป๊บหนึ่ง อ่ะขับไปได้ตอนนี้น่าจะอยู่ช่วงประมาณสิงห์บุรีละอ่ะได้มาอีก step หนึ่งละ step หนึ่ง สักแป๊บหนึ่ง อ้วก ไอชี่อ้วก อ้วกเยอะมากอ้วกแบบ oh my god อ้วกเยอะมากๆ oh my god อ้วกอ้วกอีกแล้ว เยี่ยวขี้อ้วกโอ้โหอ้วกนี่เป็นอะไรที่คิดไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น น้องเมารถหรือเปล่า ปกติชี่ก็นั่งรถตลอดเลยชี่ก็ไม่เคยเมานะ แต่มันอ้วกทุกคนมันอ้วกแล้วมันอ้วกเยอะมากอ้วกแบบ อ้วกแบบอ้วกอ่ะก็แบบว่าคือเราสงสารลูกเราด้วยประเด็นอะตอนนั้นคือแบบโหอะไรวันนี้วะแล้วความพีคคือพอมันอ้วกเสร็จมันกินอ้วก oh my god กูจะล่าแบมอ้วกมือกินอ้วกไปอีกโอ้โหไอชี่คือความตะกะไม่เคยมีใคร ความตะกะมันเกินคนไปนิดเกินหมาด้วยอะ กินอ้วก กินอ้วกจนหมด แต่ว่ามันมีแบบว่า โอ้โห ตัวตึงอะ ก็เครียดอะ แล้วอ้วกใส่กับอะไร ใส่กระเป๋าเดินทาง ดีนะกระเป๋าเหมือนกันน้ำน่ะ ต้องเก็บ คือเหนื่อยอะ คือไม่เหลืออะไรให้แบบ คือไอ้ที่ แล้วพอมันอ้วกเสร็จใช่ปะมันกินอ้วกเข้าไป แล้วหลังจากนั้นมันก็ happy มันก็กระโดดเล่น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 แล้วก็งงว่าอ้วกทำไมตั้งแต่แรก ก็ไม่ได้เมานี่เข้าใจปะ โอ้แต่ไอชี่ไม่หลับเลยอะเข้าใจปะไอชี่เป็นหมาที่มัน alert มากอยู่แล้วอะไรเงี้ย เฮ้ยเหนื่อยว่ะ วันนี้มันสุดยอดจริงๆอะทุกคนผม Amazing เป็นแล้วพอขับมาได้อีกสักนิดนึงใช่ปะคือมิกอะก็เพิ่งได้แล้วทำไมไม่นั่งเครื่องมาวะ คือขับรถครึ่งทางแล้วอะเพิ่งคิดขึ้นได้ว่าทำไมเราไม่นั่งเครื่องมาคืออยู่ก็แบบไม่ได้คิดในหัวเลยว่ามันมีเครื่องด้วยนะหรือว่า ทำไมเราไม่นั่งเครื่องมาวะจังหวะนั้นคืออยากบกรถกลับอะ แต่ก็แบบไหนก็มาแล้วเว้ยเติมน้ำมันแล้วด้วย ไปเถอะ แล้วตอนนี้ <laughs> ชีรีเกอร์เฉยๆเปล่าก็รู้ก็รีเกอร์แล้วยังไงแล้วกินทำไมอีกอะก็จะแบบ ก็ไม่อยากขับรถเองอาจจะยังนะ ขอบคุณมากครับทุกคนผมไม่ได้หายไปไหนนะผมมาคุยกับทุกคนละอีตอนนี้ครับฝากซูชิบุชิด้วยแล้วก็ฝากละอองหอมด้วยนะครับ ไปทุกคนดึกมากแล้วเดี๋ยวไม่แน่นอนนะจริงๆสตังค์มีแล้วเหลือสติก็จริงแล้วทำไมตอนนั้นคืองงมากว่าทำไมเราไม่ขับรถเอ้ยทำไมไม่นั่งเครื่องมาวันนั้นขับประมาณ8 ชั่วโมง เพราะว่าไอชี่อีกเขาจะไปเราก็ไม่กล้าขับรถเร็วอ่ะหมายความว่าไม่ คือมันขับช้ากว่าปกติมากๆอ่ะเพราะว่าแบบว่ากลัวแบบกลัวลูกตกใจอะไรเงี้ย อยากเจอเหมือนกันฮะ ฝากซีรีส์ด้วยก็ปีหน้านะครับปีหน้าวะ มันคือปีนี้ ซีรีส์ที่กำลังจะ on นะครับคือ Only Friends Dream On รับบทน้องดีนนะครับผมก็ถ้าเกิดใครได้เห็นนะครับใครผ่านมาก็สามารถเข้าไปดูได้ตอนนี้ยังไม่ on นะแต่ก็เร็วๆนี้แล้วครับก็ฝากซีรีส์ Only Friends Dream On ด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมี fan meet ที่ญี่ปุ่นนะครับวันที่13กุมภาพันธ์นี้ถ้าเกิดใครเนี่ยเหงาๆโสดๆเศร้าๆอาจจะไม่เศร้ามาก happy เงินเหลือบินไปหากันที่ญี่ปุ่นแล้วก็ไปดู fan meet ได้นะครับ แล้วก็ไปเหมือน feel แบบเฮ้ย Happy Valentine ไม่มีแฟนอยู่กับศิลปินก็ได้เดี๋ยวดาราจะเสิร์ฟคุณเองทุกคนมาเติมศิลปินได้และดาราก็จะไปเติมแฟนคลับเหมือนกันใช่อยากตีกับมาร์คกับไม่ตีหรอกครับผมว่าเพื่อนรัก ใช่ ก็นานทีเจอกันมาเติมกันได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญดีเนี่ยเป็นคนแซ่บมากในเรื่อง OnlyFans และดีนใช้น้ำหอม ละอองหอม สุดท้ายเท่านี้ฝันดีครับ thank you จุ๊บ